ดึงกันดึงกัน รถมันต่ำมันขึ้นง่ายอยู่
ขายซื้อต่อแล้วเนี่ย
ฮะ
ซื้อต่อแล้วคันเนี้ย
ไปแล้วครับ บักงูเหลี่ยม ไว้เจอกันใหม่ถ้ามีโอกาสดีไว้เจอกันไปแล้ว ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็จะดื้อเด้องูเขียวงูเหลี่ยม <laughs> เห็นเขาขับดิฟง่ายง่ายไงนะ ไม่ไหวหรอก ไปแล้วบักงูเหลี่ยม ไปอยู่ชัยภูมิก็จะดื้อเด้อ มีคนมารับตัวไปแล้ว ถ้ามีโอกาสคงได้เจอกันใหม่นะครับบักงูเหลี่ยมของพ่อ คิดถึงแย่เลยไม่อยู่ ZX10R บักงูเหลี่ยมไม่อยู่คิดถึงแย่เลยงานนี้
พันต้องมาแล้ว
โอ้โหภาพบาดตานะครับเห็นแล้วมันเศร้านะครับ หลายๆคนน่าจะเข้าใจนะครับความรู้สึกนี้
รถเยอะไหม
แล้วไปแล้วบักงูเหลี่ยมของพ่อ ไปอยู่ชัยภูมิก็อย่าดื้ออย่าซนเด้อ